กรณีหนึ่งที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับท่านชายอีกแล้วนะครับก็คือน้องคนนี้อายุสิบห้าเองครับน้องสิบห้ามาจากนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้มาขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่า เ, เจ้าโลกของน้องเนี่ยที่มีอยู่อันเดียวเนี่ยนะฮะ เจอรุ่นพี่ที่โรงเรียนนะฮะซึ่งก็เหมือนกับเป็นขายใหญ่หน่อยสามารถขายน้ำกระท่อมในโรงเรียนได้ครูก็ไม่ได้ว่าสูบบุหรี่ต่อหน้าครูก็ทำได้ครูก็ไม่ได้ว่า
ค่ะ โอ้ ค่ะ โอ้โฮ
ก็บังคับให้น้องเนี่ย เข้าไปในห้องน้ำ
ค่ะ
แล้วก็เอาอะไรบางอย่างเนี่ยใส่ช้อนแล้วก็จุดไฟแช็กหล่นเพื่อให้มันละลาย
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เอาไซริงค์ดูดเข้าไปแล้วบอกน้องบังคับน้องเลยนะฮะบอกให้ฉีดใส่
อืม
ของน้อง
คือรุ่นพี่บังคับฉีดไอ้สารที่ว่าเนี้ยเข้าไปในอวัยวะเพศ
อ่า ถูกต้องให้น้องฉีดเองบังคับนะฮะถ้าไม่ทำจะกระทืบ
อืม อื้อฮือ
น้องจำใจต้องฉีดใส่เข้าไปนะฮะท่ามกลางที่รุ่นพี่เนี่ยก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าไอ้วันที่เกิดเรื่องเนี่ยคือหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองล่าสุดสภาพของน้องเนี่ยเป็นอย่างนี้อันนี้ขออนุญาตจำลองให้ดูนะฮะคือมันบวมออกมาจนมันปริแตกออกมาเป็นสามท่อนน่ะ
แล้วก็มีแต่หนอง
มีแต่หนอง
อา
คุณผู้ชมฮะ อย่าว่าแต่คือน้องบอกว่าปัจจุบันนี้เดินแทบไม่ได้เลยเดินไม่ปกติ
อื้อฮือ
อย่าว่าแต่เดินไม่ปกติเลยฮะผมว่าใช้การเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ให้ฟังน้องก่อนนะฮะน้องบอกตอนนี้เครียดมากแล้วไอ้รุ่นพี่คนนี้ปกติทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตปกติแล้วก็ไม่เคยคิดจะขอโทษเขาเลยแม้แต่คำเดียว
อืม
โดนบังคับทำนะฮะลองฟังดูหน่อย
ค่ะ
พี่รุ่นพี่เขาก็ เอายาอะไรไม่รู้อะใส่ช้อนแล้วก็ เอาไฟแช็กลนที่ช้อนครับ แล้วก็บีบบีบสารอะไรไม่รู้เข้าในสลิงครับ พอบีบเสร็จแล้วก็รุ่นพี่เขาก็ฉีดเลยครับ เหมือนไอ้วันนั้นผมใส่กางเกงพละไปด้วยครับ ปวด แล้วก็เจ็บแล้วก็คัน
นี่คุณผู้ชมฮะคุณแม่น้องเนี่ยที่จริงแล้วพาไปแจ้งความที่สภ.นาบอนแล้วนะครับแล้วจำเป็นต้องยืมเงินญาติมาจำนวนหนึ่งเพื่อเอาน้องเนี่ยไปผ่าตัดรักษาเพราะโดนบังคับทำแล้วมันมันแย่เลยอะฮะ
อือฮึ ค่ะ
ผ่าตัดไปแล้วสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับสิบวันหลังจากเกิดเรื่องแต่ปรากฏว่าไม่หายครับยิ่งนานวันยิ่งแย่วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเลยมาปรึกษากับทางศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางยูโรท่านนี้พันตำรวจตรีนายแพทย์จิระวี
อืม ค่ะ
คุณหมอบอกอะไรรู้ไหมฮะไอ้ที่ฉีดเข้าไปอ่ะมันเป็นขี้ผึ้ง
อือฮึ อา
ขี้ผึ้งมาลนไฟให้ละลายแล้วฉีดเข้าไป
โอ้โฮที่ผ่านมา
แล้วมันก็ไปแข็งตัวอยู่ข้างใน
ที่เห็นฉีด ๆ เขาบอกเป็นน้ำมันมะกอก นี่เป็นขี้ผึ้งเลยเหรอ?
ขี้ผึ้งฮะแล้วมันมะกอกก็แย่แล้วฮะ
เออ
คุณหมอบอกว่าปัจจุบันเนี้ยของน้องเอาจริงป่ะไอ้ขี้ผึ้งเนี้ยมันลึกไปถึงแบบตรงเส้นประสาทเลยอะทำให้ปัจจุบันนี้นะน้องไม่มีความรู้สึกตรงนั้นเลย แต่พอจะซ่อมได้อยู่อาจจะใช้เวลาหน่อยประมาณสามเดือนต้องฟื้นฟูนะฮะเขาบอกเคสนี้ซับซ้อนมากเพราะว่าอาการแย่จริง
โอ้โฮ รักษาเหรอ? อืม ค่ะ
นี่นะฮะอ่ะประมาณนี้ดูเป็นอุทาหรณ์นะฮะเตือนภัยท่านชายเอาไว้
ค่ะ เนื่องจากตอนที่ฉีดเข้าไป ขี้ผึ้งมันเพิ่งถูกไฟแช็กลน
มันก็จะเป็นของเหลว
มันร้อนไงแล้วมันพอเข้าไปข้างในมันไปทำลายเส้นประสาทตรงนั้น
ครับ
อื้อฮือสงสารจริง
น่ากลัวนะ
ๆ แล้วไอ้รุ่นพี่คนนี้ต้องไปตามด้วยนะ
ครับ
โรงเรียนอยู่ที่ทุ่งสง นครศรีธรรมราชนะคะ